เสริมนะจ๊ะนะเป็นชุดที่11ก็คือ,อเป็นการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่21นะครับอันนี้ก็เสริมไปส่วนนี้มันจะไปออกในข่าวเหตุการณ์ก็ได้มาออกในวิชาการศึกษาก็ได้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แต่ว่าเราให้พอซับา้ามังน,นะครับจะได้เป็นเชิงความรู้ความเข้าใจนิดหน่อยไม่มีไม่มีอะไรซับซ้อนนะในหัวข้อตรงนี้ เราไปดูในข้อที่1นึ่งเลครับมิติการเรียนรู้ในศตวรรษยี่สิบไม่เกี่ยวข้องกับข้อใดเพราะนั้นมิตใิในการเรียนรู้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นแนวความคิดในการในการมิติการเรียนรู้นะครับก็จะมองมิตอิอยู่3มิตินะครับมิติด้านด้านการคิดวิเคราะห์อันนี้คือมิติที่1น,นะครับ มิติด้านค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมมิติที่2มิติทักษะกระบวนการมิติด้านที่สเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้เข้าใจง่าย,ายว่าในศัตวริทยาเนี่ยเขาได้นําวิสัยทัศน์ของการเรียนรู้คือพุทธิพิสัยการคิดวิเคราะห์เนี่ยคือพุทธิพิสัยนะครับค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยคือจิตพิสัย และทักษะกระบวนการเนี่ยคือ,อทักษะพิสต์ mm hmm. ก็คือได้นำสามมิติด้าน K A แล้ก็ P นะครับ K A P ดังนั้นเองตามแนวความคิดของบ mm ุง hmm. มเพราะว่าในวัทยิเวตเนี่ยอเมริกาเขามีปัญหาด้านด้านการวัดการวัดผลของพิซซ่านะครับเขาก็เลยได้เอาแนวความคิดมิติด้าน การเรียนรู้ในศตรว,วรรษิเบสเนี่ยคือหลักด้านพุทธิพิสัยจิตพิสัยและักพิสัยเนี่ยมาเป็นทิศทางมาเป็นวิสัยทัศน,นะครับก็เลยมี3มิตินั้นเพราะฉะนั้นข้อขอฝวายมิติเก่งกับดีและมีความสุขไม่เกี่ยวะนะครับข้อนี้ตอบข้อขอ,ขอต่อไปข้อที่สองครับข้อใดกล่าวถึงการจัดการเรียนรู้แบบ active learning การจัดการเรียนรู้ Active Learning ถ้าเป็นปรัชญาตัวนี้ก็เป็นกลุ่มปรัชญาพิพัฒนาการนิยมและบูรณาการนิยมนะครับ Active Learning เนี่ยคือครูเนี่ยจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกส่วนนักเรียนก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับเป็น Chat Center ก็อันเดียวกันส่วนการเรียนรู้โดยผังการบรรยายอันนี้เป็น Teacher Center การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ข้อนี้ยังไม่เจาะจงนะจากประสบการณ์ตรงก็เป็นการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบผังบรรยายโดยยึดเนื้อหาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพัสดิเป็นพัสดิเร์นนิ่งนะครับครูนักเรียนเป็นศูนย์กลางเนี่ยเป็นแอคทีฟตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของชายเซ็นเตอร์นะครับเป็นกิจกรรมตัวหนึ่งไอ้ข้อคอข่ายงง,งูเพราะฉะนั้นได้ถูกต้องที่สุดตอบข้อกอครับ ข้อ3ครับคุณลักษณะของพลโลกในศตวรรษ21ข้อใดกล่าวผิดนะครับท่านดูนะะเพราะนั้นคุณลักษณะในศตวรรษ21เนี่ยก็คือ,อะจะมองในเรื่องคุณลักษณะอไปนี้เขาถามว่าข้อใดกล่าวผิดใช่ไหมในคุณลักษณะเนี่ยผมได้ใส่ไว้ใน หนังสือในในข้อมูลในเล่มรอบรู้นะคุณนะคุณนะลักษณะตัวเนี้ยเราก็จะไปสืบค้นรายละเอียดได้ในเล่มนั้นได้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นการ learning to know นะครับก็คือ,อเรียนรู้การการการเรียนรู้โดยการแสวงหาความรู้นะ learning to do จากการปฏิบัติ learning to write u h t t right, uh, g e t t e r น uh, ะครับเรียนรู้ uh, จากการปฏิบัติส่วน learning to go ตัวเนี้ไม่มีนะ uh, ครับไม่ใช่ผลโล,โลกในศตรวรรษ21เนี้ยก็คือว่าก็ mm. จะเป็น uh, เป็น uh, เรื่องการเรียนรู้นะ uh, ครับ uh, เกิดจากการรู้จะเกินการปฏิบัติจากการ uh, ร่วมมือก,กันนะ uh, ครับข้องอหูไม่ใช่ตอบข้องอับต่อไปข้อที่4 กระบวนการสุดท้ายของไฟสเตปเปลี่ยน Passive Learning เป็น Active Learning เนี่ยคือข้อใดอกระบวนการเรียนการสอนแบบแบบไฟสเตปเนี่ยคือคือเขาเรียกว่าเป็น5ขั้นตอนนะครับของอของอไฟสเตปเนี่ยก็ท่านดูข้อนี้ไฟสเต็ปเนี่ยข้อกอโจทย์ถามอะไรขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมตรงนี้ ข้อกอเนี่ยสร้างประเด็นคําถามและคาดาคะเนคําตอบนะครับสร้างประเด็นคําถามและคาดาคะเนนคาตอบฝ่ายสเต็ปนะเดียวนะจะอยู่ในข้อมูลของฝ่ายสเต็ปห้าห้าขั้นตอนนะครับในศตวรรษที่2 1่เฝ่ายสเต็ปทีนี้เราก็ไปดูว่าเออสร้างประเด็นคําถามและประเด็นคําตอบสืบค้นและรวบรวมข้อมูล สรุปผลการาเรียนรู้และนำเสนอการเผยแพร่และการใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการไฟสเตปเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับการสืบค้นข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนแรกๆการศึกษาค้นคว้านะครับการสรุปผลแล้วก็นำเสนอนะครับแล้วก็การเผยแพร่เป็นขั้นตอนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยของไฟสเตปที่จะเปลี่ยนเป็น พัฒสิบเร์นนิ่งให้เป็นแอคทีฟก็คือ uh, ต้องมีประเด็นคำถามและการคาดเดาคำตอบนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของฝ่ายเต็นะครับเป็นเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ยีิบเเลยนะครับตอบข้อก่อครับข้อที่5ครับข้อใดคือทักษะชีวิตในการทำงานในศตวรรษที่สิบเทักษะนะ ทักษะชีวิตและการทำงานในศตรว,วรรษที่21เนี่ยก็จะมองเรื่องทักษะในการทำงานใช่ไหมก็คือถ้าเป็นเขาจะแบ่งเป็นทักษะในเรื่องการเรียนรู้นวัตกรรมการเรียนรู้ตัวเนี้ยและนวัตกรรมตัวเนี้ยก็คือ7-4นะครับแล้วก็ทักษะชีวิตการทำงานจะมองในเรื่องการปรับตัวทักษะสังคมนะครับตัวเนี้ยทักษะ การปรับตัวเนี่ยใช่ทักษะทางสังคมใช่ทักษะการเรียนรู้ใช่ส่วนถ้าเป็นทักษะด้านเทคโนโลยีด้านสารสนเทศตัวนี้ก็จะเป็นทักษะด้านาสื่อสารเทคโนสื่อสารและก็เทคครับถ้าเป็นทักษะในเรื่องการาคิดสร้างสารรค์การแก้ปัญหา การสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นตัวนี้จะเป็นทักษะเขาเรียกว่าทักษะการเรียนรู้วันและนวัตกรรมทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมครับคือตัวนี้นะครับส่วนทักษะ,ะ,ะตัวนี้ทักษะ,ะการปรับตัวและสังคมเป็นทักษะชีวิตและ การทำงานครับตอบข้อก่อต่อไปข้อเอ่อครับความรู้เชิงบูรณาการในศตวรวรษ21ิเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับข้อใดการบูรณาการในศตวรวรษ2ี่บเเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับข้อใดเพราะนั้นเนื้อหาในเรื่องความรู้การบูรณาการเนี่ยจะมองในโลกธุรกิจการเงินเศรษฐกิจนะ แล้วก็การประกอบการสิทธิพลเมืองสุขสิ่งแวดล้อมส่วนนวัตกรรมและเทคโนโลยีตัวเนี้จะเป็นเรื่องของทักษะทักษะไม่เกี่ยวกับการบูรณาการเพราะฉะนั้นการบูรณาการจะมองในโลกธุรกิจการเงินเศรษฐกิจแล้วก็การประกอบการสิทธิพลเมืองสุขภาพและสิ่งแวดล้อมครับตัวที่ไม่ใชต่ตอบข้อขอครับ ต่อไปข้อที่เข้อสอบชุดนี้เป็นความรู้ความจําความเข้าใจนิดหน่อยนะครับไม่ต้องคิดวิเคราะห์อะไรมากข้อที่7ครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในศตวรรษยี่สิบเนี่ยก็คือคุณลักษณะตัวนี้เขาจะมองอยู่ในศตวรรษยี่สิบเนี่ยมองอยู่3ด้านคือ 1. คุณลักษณะด้านการทํางานเนี่ยคุณลักษณะด้านการทํางานมองในเรื่องการปรับตัว วบวกกับความเป็นผู้นำครับอันนี้คือการทำงานถ้าเป็นคุณลักษณะด้านการเรียนเนี่ยมองในเรื่องการชี้นำตนเองชี้นำตนเองนะครับการตรวจสอบผลการเรียนตรวจสอบผลนะครับของตัวเองได้ แล้วก็ถ้าเป็นด้านศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยคือการเคารพผู้อื่นตัวเนี้ยเคารพผู้อื่นอื่นและความซื่อสัตย์สำนึกพลเมืองครับสำนึกพลเมืองเนี่ยสามด้านอันนี้เป็นคุณลักษณะอันบึงบุญสคงในสวัสดิวิเศษมองในเรื่องการทำงานการเรียนแล้วก็ศีลธรรม นะครับก็จะมีลักษณะน,นี้ข้อนี้ตอบข้องอครับต่อไปข้อที่8ประโยชน์สูงสุดที่ไดรับจากการนำเทคโนโลยี DLTV เนี่ยเป็น Distance Learning Television เนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนประโยชน์เนี่ยคือผลที่จะได้รับอันนี้คือผลส่วน DLTV เนี่ยคืออะไร นะครับคือ D.L.T.V. เนี่ยเป็นเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นรูปแบบสื่อ,อการเรียนรู้ตัวหนึ่งใช่ไหม D.L.T.V. ครับเป็นเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ที่มองในเรื่อง D.L.T.V. เนี่ยเป็น Distance Learning Television เนี่ยก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ด uh, d เ TV เนี่ยนะ uh, ผ่านดาวเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายของมันก็คือนักเรียนที่ห่างไกลขาดโอกาสคือความเท่าเทียมกันตัวนี้ความเท่าเทียมกันนะครับนักเรียนขนาดเล็กครูไม่ครบชั้นไ,ได้ไหมได้นะครับสร้างโอกาสทางการศึกษาไหมความเท่าเทียมกันนะครับก็ ตอบสนองนโยบายขอสชอเขาต้อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอได้ดีที่สุดเนี่ยคือคือข้อใดเพราะฉนั้นนักเรียนที่ห่างไกลก็ได้ขนาดเล็กก็ได้แต่ว่าผลมันเนี่ยผลที่จะได้รับก็คือสร้างโอกาสและคุณภาพคําว่าสร้างโอกาสเนี่ยก็คือนักเรียนที่อยู่ห่างไกลส่วนขนาดเล็กไม่ครบชั้นก็คือก็จะทําให้มีคุณภาพไอ้ตัวเนี้ยคือ DLTV นะครับตอบข้อข้อต่อไปข้อที่9รูปแบบเทคโนโลยี DLIT อเป็น d i t e n t Learning in Formation Technology เ,เนี่ยก็ได้กล่าวไม่ถูกต้องดัะนั้น d l แอลดหรือ DLTV เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ารูปแบบเนี่ยห้องเรียนเนี่ยมันก็จะมี5รูปแบบได้เ,เป็น D-LIT เป็นคาสรูมนะครับก็คือห้องเรียนถ่ายทอดความรู้เป็นคาสรูมถูก D-LIT resource resource ตัวนี้คือคลังสื่อคลังสื่อไอตัวนี้เป็นห้องเรียนใช่ไหมถูก D-LIT D- ตอน library นี้คือห้องเรียน D- ตอลน,นะครับ D-L IT PLC มี PLC ตัวหนึ่งนะชุมชนแห่งการเรียนรู้นี่เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้อันนี้ก็ DLTV ก็เป็นอีกตัวนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือ DLIT Assessment นะครับ DLIT Assessment Assessment เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นคลังข้อสอบคลังข้อสอบีเนี้ยตัวที่ไม่ใช่ D L I T P C ข้อนี้ไม่มีตอบข้อเงอะน,นะครับมีวห้า e ครับมีวห้า e ก็งงูงงไม่ใช่ต่อไปข้อที่10ครับอ่าพิซซ่าเป็นการประเมินผลการเรียนนานาชาติของประเทศสมาชิก OECD ได้ประเมินสมรรถนะผู้เรียน3ด้านข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องอะครับประเทศไทยแล้วก็เป็นภาคีสมาชิกของ OECD นะครับเขาจะประเมินอ,อยู่ในคำประเมินพิซาราเนี่ยคือสมรรถนะผู้เรียนเนี่ยอยู่3ด้านนะครับคือด้านการอ่านการคิดวิเคราะห์เนี่ยนะด้านคณิตศาสตร์แล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์ ส่วนพิซซาที่ไม่เกี่ยวข้องคือด้านเทคโนโลยีครับตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพิซซาตอบข้อขอครับขเขาเบิร์นสามด้านนะการนาดคิดวิเคราะห์ด้านคณิตศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าความหมายตัวนี้ก็คือภาษาใช่ไหมคณิตแล้วก็คือวิทย์นั่นเองครับสามด้านพิซซา ข้อ11ครับ STEM Education เนี่ยเป็นการศึกษาที่จะบูรณาการความรู้ศาสตร์ต่างๆทุกท่านคงได้มั้งนะครับตัวนี้ก็เป็นอ่เอสก็ต้องเป็นสายใช่ไหมที G ก็เป็นเทคโนโลยีได้ไหมได้ส่วนอ่าีตัวเนี้ยก็คือเป็นเอนจิเนียร์สังคมเนี่ยไม่ใช่ละไอตัวเนี้ยได้ตัวนี้เทคเนี่ยได้ตัวนี้ได้ตัวนี้แมทได้ไหมเอนจิเนียร์เอนจิเนียร์กับคณิต นะครับตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ภาษาศาสตร์ไม่ได้ตอบข้อขอครับนะครับต่อไปข้อที่สิบสองหลักแนวความคิดที่ว่าพัฒนาครูก้าวสู่พัฒนาชาติทุกคนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาน่าจะสอดคล้องกับข้อใดนะครับความหมายของตัวนี้ก็คืออะไรก็เป็นนี่แหละที่มองในเรื่องเอเขาเรียกว่า เอเวอรี่วันใช่ไหมทุกคนเอเวอรี่ทานไอไอพวกนี้ที่จรเขาว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาตัวเนี้ยเป็นเทปออนไลน์หรือเทปีออนไลน์นั่นเองอะนะครับข้องงูข้อ13โรงเรียนประชารัฐไม่เกี่ยวข้องกับไม่เกี่ยวข้องกับใครโดยตรงโรงเรียนประชารัฐเนี่ยก็จะอะมองในเรื่องอครูผู้บริหาร นะครับโรงเรียนผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนแน่นนะโรงเรียนประชารัฐเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนที่ที่เจาะมาโดยตรงเกี่ยวข้องกับผู้เรียน่เกี่ยวข้องกับเชิงการบริหารจัดการหรือเชิงนโยบายนะครับผู้เรียนไม่เกี่ยวตอบข้อขอครับต่อไปข้อที่14การจัดการความรู้ตามแนวความคิดของโมเดลปลาทู3ส่วนส่วนที่เป็นคลังความรู้ ะับถ้าเป็นโมเดลปลาทู3ส่วนเนี่ยก็ก็จะได้ส่วนแบบนี้ครับไอไอตัวนี้ยคือหัวปลาทูหัวปลาทูเนี่ยก็คือเป็น Knowledge Vision Vision เลยเป็น Knowledge Vision อยู่ที่ส่วนหัวถ้าตัวปลาทูเนี่ยก็เป็น Knowledge Charing เป็น Charing เขาเรียกว่า KS ไอตัวนี้คือเรียกว่า k v KV KS เนี่ยคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็หางประตูเนี่ยก็คือคลังคลังความรู้หรือสื่อเทคโนโลอยู่ตรงเนี้ยคือคลังคลังตัวเนี้ยก็คือ KA ก็มีอยู่3 K หัวเรียกว่า KV ตัวเรียกว่า KS knowledge sharing ส่วนหางคือ knowledge access คลังความรู้ครับข้อนี้ตอบข้อ พอไนะครับข้อนี้ไม่เกี่ยวต่อไปท่านดูในข้อ15ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องตรงตามความหมายของคำว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตัวเนี้ยการลดเวลาเรียนให้น้อยลงและให้เรียนรู้เองเพิ่มขึ้นตัวนี้ไม่จริงนะครับตัวนี้พอได้ การปรับโครงสร้างลดเวลาเรียนลดพอได้เพิ่มเพิ่มเติมช่วงกิจกรรมเพิ่มเติมช่วงกิจกรรมข้อนี้ไปไงพอได้ไหมก,ก็ก็น่าสนใจแต่ยังไม่ถูกต้องการลดเวลาเรียนภาควิชาการและกิจกรรมครับข้อนี้ไดไ้ภาคกิจกรรมคือรายวิชาพื้นฐานกิจกรรมคือกิจกรรมขณะผู้เรียนแล้วก็เพิ่ม เวลาโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตัวนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกำไรก็คือจุดเน้นจุดเน้นเขาเนี่ยครับได้อเน,นี้ยคือจุดเน้นถูกต้องเป๊ะเลยจัดสัดส่วนเวลาจิตกรรมไม่ได้ให้น้อยลงไม่ใช่ตัวเนี้ยอัน,นี้วิชาการก็คือรายละยๆวิชาพื้นฐานกิจกรรมก็คือกิจกรรมพัฒนาเพิ่มเวลาโอกาสให้ลงมือปฏิบัติจริงก็ ไปมองที่จุดเน้นให้ผู้เรียนรู้เรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นคอนซูบิทนะครับตามทฤษฎีการเรียนรู้นี้ตอบข้อขอครับคือทำความเข้าใจง่าย,ายที่ใกล้ตัวนะต่อไปข้อ16บครับบทบาทของครูผู้สอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยเพราะฉะนั้นลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดของอะไรก็คือเป็นคอนซูบิททฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหม ก็ผู้สอนก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทเป็น active learning เลยคือผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ก็จะเป็นเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ลงมือเรียนรู้ด้วยตัวเองผู้สอนก็จะเป็นแค่ผู้ให้คำปรึกษาแนะนำนะครับไม่ไม่ใช่เป็นผู้อาไม่ใช่แบบเดิมแล้วที่จะเป็นพัสน์ธิ์ให้เป็น active learning ข้อนี้ถูกครับอาก,การเป็นผู้สอนร่วมมือปฏิบัติกิจกรรมไม่ใช่ เป็นผู้สอนเป็นผู้กลับเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนลดเวลาลงให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเองข้อนี้ก็พอได้แต่ยังไม่เป๊ะนะเขาถามผู้สอนตัวแปรของมัน,นยอยู่ตรงนี้นะครับก็ตอบข้อ,อกอไก่ต่อไปท่านดูข้อที่17ครักิจ,จก,กรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ได้นำหลักการแนวความคิดทฤษฎีก็คือคอ,อนซิวิต นะครับคือทฤษฎีว่าด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับตอบข้องอเป็นองค์ความรู้เลยต่อไปข้อ18ครับการจัดิจกรรมการเรียนรู้ยึดหลักการจิจกรรมครอบคลุมทุกด้านข้อใดไม่ใช่นะครับก็คือพุทธิศึกษาใช่แน่นอนเนะเป็นรัหรัดสมเด็จประเทศจริยะศึกษาหัตถศึกษาและก็ประ,ะศึกษา ส่วนศิลปะศึกษากับปัญญาศึกษาเนี่ยไม่ใช่ครับอันนี้คือ4ด้านเนี่ยคือตัวนี้ตอบข้อขอครับครับต่อไปข้อที่19การปรับลดเวลาเรียนตามนโยบายนะครับการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้รวมเวลาเรียนตลอดหลักสูตรระดับป .1 ถึงป .3 เนี่ยข้อใดกล่าวถูกต้อง นะครับก็คือป .1 ถึงป .3 ใช่ไหมคือช่วงชั้นที่1นึงช่วงชั้นที่1นะครับในช่วงชั้นที่หนึ่งเนี่ยคำว่าไม่น้อยเนี่ยก็จะไม่ใช่ละไม่น้อยเนี่ยไม่ใช่เขาอพอปรับใหม่แล้วเนี่ยเขาจะใช้คําว่าไม่เกินนะครับช่วงชั้นที่หนึงช่วงชั้นที่2เนี่ยไม่เกิน1000งพันแต่ไม่เกินพันสองร้อยเนี่ยก็จะเป็นเป็นช่วงชั้นที่3ค right? ือมอต้น นะครับข้อนี้ตอบข้อขอครับข้อ20ครับโครงสร้างเวลาเรียนระดับมต้นที่ปรับใหม่ตามนโยบายลดเวลามีเวลาเรียนทั้งหมดตามข้อใดแน่นอนตัวนี้ก็พอปรับแล้วก็ไม่เกิน1,200ต่อชั่วโมงต่อปีตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ศึกษาไปเรียก,ก็เดี๋ยวเก่งไดงนะครับเพราะฉะนั้นข้อข้อมูลพวกนี้เราไว้ต้องเอาให้รอบด้าน เดี๋ยววิชาการศึกษาถ้าหากมีภาคบรรยายเนี่ยก็คือตามเนื้อหาทั้งหมดเลยทา,างบางๆเนี่ยก็จะบรรยายก็จะอับข้อมูลขึ้นให้เรื่อยๆนะก็ติดตามไปเรื่อยๆอาจารย์ที่มีหนังสืออยู่แล้วก็ศึกษาแล้วก็เดี๋ยวค่อยฟังภาคบรรยายแต่ว่าช่วงนี้มันรีบด,วด่วนรีบเร่งก็จะได้เชิงเนื้อหาเชิงการวิเคราะห์ก็คือผมพูดเชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาบางบทบางตอนแต่ว่าจะไม่ละเอียดเหมือนบรรยายก็ ก็ให้ให้ดูดูวิดีโอเนี้ยประกอบเพื่อให้เกิดองค์ความรู้หรือไม่งั้นเราก็ย้อนกลับไปสืบค้นในหนังสือที่เป็นแมปที่ทําไว้ทําไว้แล้วก็บวกกับไปศึกษาในเล่มที่6ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นภาคบรรยายน้องเขาได้บรรยายไว้เราก็จะศึกษาตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นในกรอบของวิชาการศึกษาทั้งหมด11ชุดเนี่ยก็จะเป็นแนวเป็นแนวส่วนปีเทสโพเทสเราก็ไปฝึกให้เกิดความจำนา นในภาควิชาการศึกษาที่ที่เป็นวิเคราะห์พอเป็นแนวเป็นทิศทางในการที่เราจะไปเรียนรู้นะครับเพิ่มเติมต่อไปได้เนี่ยก,ก,ก็ก็อยู่เท่านี้นะครับในภาควิชาการก็พบกัน